สวัสดีครับ มานะครับ ก็วันนี้มามีภารกิจที่สำคัญครับ คือการพาทุกๆคนไปชม ชีวิตหนึ่งวันของนักศึกษาทันตแพทย์ชั้นปีที่สี่ครับ แบบจริงๆเลย อย่างแรกนะครับ ตอนนี้หกโมงสิบนาทีมาเพิ่งตื่นจากที่นอนนะครับ ปกติแล้วนะครับ ปีสี่ก็จะใส่ชุดนักศึกษาทั่วไป แต่ว่าวันนี้นะครับเป็นวันสำคัญก็คือมาจะมีคนไข้ในตอนบ่ายด้วย ซึ่งจริงๆไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเมื่อวานตอนเช้าคนไข้เพิ่งโทรมาเลื่อนนัดครับ เพราะว่าภรรยาติดโควิดนะครับ มาก็เลยโทรนัดคนไข้อีกคนนึงเป็นคนไข้ฉุกเฉิน ซึ่ง อืม ก็มีความเป็นไปได้ที่เขาจะไม่มานะครับ ต้องมาลุ้นกันนะครับวันนี้ ครับ ตอนนี้ก็หกโมงสี่สิบห้านะครับ เราก็แต่งตัวเสร็จแล้วกำลังจะเตรียมเดินทางไปที่คณะนะครับ จริงๆวันนี้มาไม่เรียนตอนเก้าโมง แต่ว่าไม่ว่าจะเรียนแปดโมงหรือเก้าโมงนะครับ มันก็จะต้องออกจากบ้านหกโมงสี่สิบห้าเพื่อไปถึงคณะตอนแปดโมงนะครับ เพราะว่าถ้าถ้ามาออกตอนแปดโมงครึ่งเนี่ย มันจะถึงถ้ามาเอ้ยเอาใหม่
พูดช้าๆลูก
ไม่ว่ามันจะเรียนแปดโมงหรือเก้าโมงก็ต้องออกจากบ้านหกโมงสี่สิบห้าเท่ากันนะครับ เพราะว่าถ้ามาออกจากบ้านสายกว่านี้ จะไปถึงคณะประมาณสิบโมงได้ เพราะว่ารถติดมากครับ ตอนนี้มาก็เดินทางมาถึงที่คณะทันตแพทย์แล้วนะครับ ตอนประมาณแปดโมงพอดีเลย ชั้นปีที่สี่เป็นชั้นปีที่น้องๆถามมาเยอะมากๆว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าชั้นปีนี้เป็นการขึ้นคลินิกปีแรกนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาจะมารีวิวให้ดูทั้งหมดเลยว่าขึ้นคลินิกเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าตอนเช้านะครับมาจะมีเรียนแลบก่อน เป็นแลบจัดฟันครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูเหมือนกันว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้มาก็ถึงล็อกเกอร์ของมาแล้วนะ นี่นะครับ อย่างแรกก็จะเป็นเสื้อกาวน์ face shield ไว้ทำคนไข้ แล้วก็อันนี้กล่องแรกจะเป็นกล่องที่ไว้ทำงานพวกงานปูนนะครับ จะเป็นกล่องใหญ่หน่อย จะมีหัวกรอ แล้วก็มีฟันปลอมต่างๆ มี articulator ก็คือแบบจำลองขากรรไกร ต้องใช้มือคลำเอา เพราะว่าไม่สามารถมองเห็นอะไรเลย เพราะมันของเยอะมาก สิ่งที่เราต้องใช้วันนี้มีเป็นขากรรไกรกับลวดไว้ดัดเหล็กดัดฟันนะ เดี๋ยวอันนี้ไป อันนี้ไว้อุดฟัน อันนี้ไว้ทำ endo เหมือนกัน อันนี้ไว้ทำงาน pros ก็คือพวกฟันปลอม สะพานฟันอะไรพวกนี้ ก็เดี๋ยวจะขอพูดต่อจากเมื่อกี้นิดนึงนะครับ ก็ล็อกเกอร์ก็จะมีความสำคัญกับนักศึกษาทันตแพทย์มากๆเลย เพราะว่าไม่งั้นนักศึกษาทันตแพทย์นะต้องแบกเหมือนอุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ในล็อกเกอร์กลับบ้าน ก็คือเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าของเราเยอะมาก จริงๆต้องแอบบอกว่ามาไม่ได้มีล็อกเกอร์เดียวด้วย ก็จะมีอีกล็อกเกอร์นึงที่เอาไว้เก็บของ ที่แบบใช้ร่วมกับเพื่อนนะ เพราะว่าของมันเก็บไม่พอจริงๆ เดี๋ยวพาไปดูแลบ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงห้องแลบแล้วนะครับ ก็จะเป็นแลบจัดฟันนะครับ ชั้นปีที่สี่ก็จะมีแลบอยู่ประมาณสี่ตัวด้วยกัน ก็คือแลบจัดฟัน แลบอุดฟัน แลบครอบฟัน ทำสะพานฟัน แลบสุดท้ายก็คือแลบรักษารากฟันนะครับ ทั้งสี่แลบเนี่ยก็จะมีการเรียนเลคเชอร์มาก่อน พอเรียนเลคเชอร์ครบแล้ว พอรู้เรื่องแล้ว ก็จะมาเรียนแลบ การเรียนแลบเราก็จะทำงานต่างๆขึ้นมา แล้วก็จะมีอาจารย์คอยมาให้คะแนนในแต่ละ step เป็น step step ไปนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูว่าแลบจัดฟันเราทำอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดประสงค์ของ แลบจัดฟันนะครับ คือเรากำลังจะทำเครื่องมือจัดฟันที่ใช้ในเด็ก ก็คือหน้าตาก็จะเป็นลวดที่มีอะคริลิกล้อมรอบอยู่ หน้าตาก็คือจะใช้เป็น ก็คือจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะมีลวด มันก็จะมีชื่อนะ ตะขอ Adam Labial Bow Flapper Spring Finger Spring Z Spring แล้วก็ Triangular Clasp อันนี้เราดัดได้สามตัวแล้ว เราก็ต้องดัดที่เหลือก็คือ Z Spring Labial Bow แล้วก็ Flapper Spring ที่เรายังไม่ได้ดัด ทุกครั้งที่เราดัด ตะขอต่างๆเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องส่งให้อาจารย์ตรวจก่อนว่า เอ้ย มันโอเคหรือเปล่า มันแนบสนิทหรือเปล่า อย่างอันเนี้ย Adam Clasp อะของมาร์กยังไม่ผ่าน เพราะว่ามันยังไม่แนบกับฟันพอ ไอ้บริเวณเนี้ย ต้องสูงจากเหงือกหนึ่งมิลใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยมันแบบแนบเหงือกเกินไป มันจะกดฟันคนไข้ได้ ก็เดี๋ยวจะมาแก้กัน โอเคครับ เมื่อกี้มาก็ไปส่งตะขออดัมมาแล้วนะครับ ก็คือตะขอนี้ นี่อันข้างหลังที่อยู่บนฟันกรามสองอัน ก็จะให้ดูรูปร่างของลักษณะตะขอที่ดีครับ ผ่านแล้วโมได้ ก็คือมันจะมีความแนบไปกับตัวฟัน แล้วก็ตรงด้าน palate นะครับ ด้านเพดานปากประมาณหนึ่งมิลแบบนี้สวยงาม จริงก็ไม่ได้สวยมาก แต่ว่าผ่านแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะทำ labial bow กัน ก็คือ ไอเนี้ย ลวดตรงๆเนี่ยเราจะต้องมาดัดให้มันเข้ากับรูปร่างฟันตรงนี้ แล้วก็จะมีตะขอ ตามแบบ outline ที่เราเคยวาดเอาไว้ เดี๋ยวมาดูกัน
Hello.
ถือคีมมือขวาหรือมือซ้ายปะ
มือขวา เออเอ้ยถือข้างนี้ถนัดนะ
โอเคครับ อันนี้เราก็ทำ labial bow เสร็จแล้วนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะผ่านหรือเปล่า เดี๋ยวต้องให้อาจารย์เช็คอีกทีครับ นี่ก็เป็นหน้าตา labial bow ที่ผมทำมานะ เห็นไหม นี่ เมื่อกี้เราไปส่ง labial bow มา เราก็ผ่านแล้ว แล้วเราก็ได้เต็มด้วย เพราะว่า มันสวยเกิน อันนี้คือเทพเจ้าดัดลวดใช่ไหม
ฮะ
ดัดเก่งสุดในคณะนี้แหละ
ตามพี่มาร์กไม่ทันแล้วครับ
โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ดัด finger spring เสร็จแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองให้อาจารย์ตรวจดูนะครับ เมื่อกี้ไปส่ง finger spring มานะครับ แล้วก็ผ่าน ก็คือวันนี้เราได้ทั้งหมดสี่ลายเซ็น เดี๋ยวจะมาให้ดูว่ามันมีอะไรบ้าง Triangular Clasp เราได้แต่ครั้งที่แล้ว แล้ววันนี้ก็ได้ตัวนี้เพิ่ม Adam Clasp หนึ่งตัว Adam Clasp สองตัว แล้วก็ได้ Labial Bow โอเค ประมาณนี้งานวันที่เราได้วันนี้ ก็ความรู้สึกหลังการทำแลบนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยก็คือ มือมันก็จะเจ็บๆแล้วมันก็จะแดงๆ แต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงมันก็จะหายครับ จริงๆแลบที่มหิดลมันก็จะมีอยู่สี่แลบที่ผมบอกไปทั้งหมดแล้ว มันก็จะมีแลบที่ผมถนัดแล้วก็ไม่ถนัดเอาจริงๆดัดฟันก็ถือว่าทำได้เร็วนะ ก็คือถนัดนิดนึง แล้วก็มีแลบอุดฟันที่ผมรู้สึกว่าก็ถนัดเช่นกันแลบ endo ก็ก็ทำได้ก็พอทำได้ก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ว่าเป็น lab pros คือทันตกรรมดิบที่ที่ผมรู้สึกว่าจะทำได้ช้ากว่า ช้ากว่าแลบอื่นๆที่ผมทำก็คือจะไม่ค่อยถนัดตัวนั้นก็อาจจะต้อง อืมทำนอกเวลาหรือว่าฝึกฝนเพิ่มเติม ในในส่วนของแลบตัวนี้ ก็อุปกรณ์ทั้งหมดของคณะทันตแพทย์นะครับ เราก็ต้องเก็บรักษาด้วยตัวเอง คือเขาจะแจกต้นเทอมแล้วก็จะเก็บคืนปลายเทอมหรือไม่ก็อาจจะเก็บคืนในปีถัดไปปีการศึกษาบางทีบางอย่างก็เก็บคืนปีหกเลย แล้วถ้าเราหายก็คือต้องจ่ายเงินเอง และแต่ละอย่างแพงมากก็คืออย่างเช่น คีมตัวหนึ่งอะ หลักพันแน่ๆ ผมเคยทำ articulator ตัวตัวประกอบขากรรไกรเคยทำพังตัวนั้นโอ้โห เป็นหมื่น ตอนนั้นก็ยังไม่ได้จ่ายก็คือติดเขาไว้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ขอรีบเอาของไปเก็บก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะ มารีวิวให้ดูว่าอาหารกลางวันที่คณะทันตแพทย์มีอะไรบ้าง ก็จะไปกินข้าวแล้วก็แวะมาห้องล็อกเกอร์เพื่อหยิบ face shield นะครับ ก็คือไว้ทำคนไข้แล้วก็มีใบลงปฏิบัติงานหนึ่งอัน ส่วนแฟ้มคนไข้จะได้รับที่ คลินิกเลย ก็ เดี๋ยวตอนนี้เราไปกินข้าวกันครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะพาทุกคนไปกินข้าวนะครับ ก็ร้านอาหารที่ ทันตะมหิดลนะครับ ก็จะมีอยู่หลายที่ก็คือจะมีใต้ตึกคลินิกเลยจะเป็นห้องแอร์ อาจจะอร่อยสู้ตึกข้างหลังไม่ได้ ก็เราก็จะไปกินที่โรงร้อนกันนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วที่คณะทันตแพทย์อ่ะจะมีมีตลาดอยู่สองที่แต่ว่าตลาดใกล้เนี่ย มันจะมีอยู่แค่วันจันทร์พุธพฤหัสก็คือวันนี้เป็นวันอังคารเราก็จะไม่ได้กินตลาด ก็ต้องไปกินโรงร้อนกัน มีร้านบะหมี่หนึ่งอร่อยมากน้ำตก ใช่ไหมอาม
ใช่เลยครับผม
พามแนะนำร้านอาหารหน่อยครับ
ฮะ
แนะนำร้านอาหารหน่อย
ที่นี่ก็จะมีร้านที่กินประจำอยู่ประมาณสองร้านนะก็คือ ร้านก๋วยจั๊บยวนนะฮะร้านนี้เป็นก๋วยจั๊บยวนก็จะมีเส้นยวนกับเส้นมาม่าอร่อยมาก
อันนี้ร้านนี้อันนี้ อร่อยไหมอร่อยไหม แล้วอีกร้านหนึ่งอ่ะ
ร้านหนึ่งจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับผม น้ำตกนี่คือแซ่บ
ซึ่งวันนี้เราก็จะกินร้านนี้นะครับ เพราะว่าไม่แพงแล้วก็อร่อย แต่ว่าคิวยาวนิดนึง ก็จริงๆบะหมี่น้ำตกก็เป็นเมนูประจำที่มากินแทบจะทุกเที่ยงเลยที่รีบ
เมื่อวานครับ
ทำไมใกล้ทำไมใกล้
เมื่อวานครับ
ทำไมครับ
ผมไปสั่งไอติมมาครับ
เอ่อที่ไหนครับ
เอ่อแถวช่องนนทรีครับ
แล้วเป็นไงครับ
พอคือพอผมสั่งเสร็จแล้วพอเขาจะยื่นไอติมให้ผมอ่ะผมนี้อารมณ์ขึ้นเลยครับ
เฮ้ยทำไมกดอะไรครับ
เพราะเขาบอกว่าระวังร่วงนะคะ
ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับกำลังจะเดินทางไปตึกคลินิกเพื่อจะ ขูดหินปูนคนไข้นะ โอเคครับ นี่ก็คือหน้าตา unit ของเรานะครับ ก็เดี๋ยวผมขอไปจัด unit ให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะครับ ว่าอะไรคืออะไรบ้างนะครับ ก็ที่มาทำเสร็จไปเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือการ sterilize unit แล้วก็จัด unit ครับ ก็คือเป็นการเช็ดอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราใช้ทำคนไข้นะครับ ก็การ sterilize unit นะครับ ก็จะทำทั้งก่อนแล้วก็หลังการรักษาเลยนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันการติดเชื้อจากคนไข้สู่คนไข้นะครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับเออเนื่องจากว่าคนไข้มาร์กยังไม่มาก็เลยขออนุญาตอาจารย์มาถ่ายเรียบร้อยนะครับอย่างแรกเลยนะครับ ก็เป็นหัวกรอไว้ขัดฟันนะครับ air blower ก็คือไว้เป่าลมแล้วก็พ่นน้ำนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น dappen dish นะครับ ใส่ผงขัดอยู่ด้านบนไว้ขัดฟันครับ แล้วอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ในการตรวจตรวจช่องปากแล้วก็ขูดหินปูนต่างๆ แล้วก็เห็นแดงๆก็คือเป็นอุปกรณ์ย้อมพาครับ ไว้ย้อมคราบจุลินทรีย์ของคนไข้ว่ามีคนไข้สามารถแปรงฟันได้ดีหรือเปล่า ที่พื้นนะครับจะเป็น foot switch ไว้เหยียบเพื่อทำให้หัวกรอทำงานนะครับ อันนี้จะเป็น sucker นะครับ ไว้ดูดน้ำลายคนไข้นะครับ ที่คลุมอยู่ด้วยฟอยล์ข้างในจะเป็นน้ำยาบ้วนปากนะครับ เพื่อ sterilize ในช่องปากคนไข้ก่อนที่จะทำทำขูดหินปูนครับ เมื่อคนไข้มาถึงแล้วนะครับมันก็ต้องไปเบิกแฟ้ม พอไปเบิกแฟ้มเสร็จปุ๊บก็จะซักประวัติคนไข้ว่าคนไข้มาด้วยอาการอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า มีโรคประจำตัวอะไรไหมแพ้ยาแพ้อาหารอะไร แล้วก็มีปัจจัยต่างๆที่ทำให้เกี่ยวข้องกับการทำฟันมีปัญหาหรือเปล่า ดังนั้นถ้าผม เออซักประวัติคนไข้ครบแล้วเนี่ยก็จะไปรายงานอาจารย์หลังจากที่รายงานอาจารย์แล้วอาจารย์บอกว่าโอเคเราซักประวัติครบแล้วก็จะสามารถเริ่มทำการตรวจช่องปากได้นะครับ ก็จะเริ่มจากการตรวจสภาพร่องเหงือกเลยว่าคนไข้มีเลือดออกตรงไหนไหมมีร่องเหงือกลึกไหมจากนั้นก็จะไปรายงานอาจารย์พอรายงานอาจารย์เสร็จก็จะมาย้อมคราบจุลินทรีย์นะครับว่าคนไข้สามารถแปรงฟันได้ดีไหมดูแลความทำความสะอาดช่องปากเป็นยังไง ถ้าเสร็จแล้วก็จะ เออแนะนำการแปรงฟันให้คนไข้นะครับอย่างถูกวิธี แล้วก็หลังจากนั้นถึงจะเริ่มทำการขูดหินปูนได้ในทุกๆครั้งที่คนไข้มาขูดหินปูน เราก็จะต้องตรวจทุกครั้งครับว่าคนไข้สามารถมีมีการพัฒนาการในการแปรงฟันไหมคนไข้มาหาเราแล้วดูแลช่องปากได้ดีขึ้นบ้างไหม ก็จะเป็น requirement ต่างๆ ที่เราจะต้องทำทุกครั้งนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมตัวก่อนนะครับ พอเราทำคนไข้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะอย่างแรกเลยคือเราต้องส่งคนไข้กลับบ้านก่อนเป็นอย่างแรกเขาจะได้ไม่ต้องรอนาน แล้วก็จะเซ็นเออใบชำระเงินให้เขาแล้วก็นัดหมายวันถัดถัดไปถ้ามีผมอาจจะเลือกที่จะเขียนชาร์ตก่อน เพราะว่าบางทีอาจารย์เขากลับเร็วแล้วเราถ้าอาจารย์กลับไปก่อนเนี่ยเราต้องตามมาเซ็นวันหลังอาจารย์เซ็นชาร์ตเสร็จปุ๊บผมก็จะมาค่อยมาเก็บ unit เป็นอย่างสุดท้าย ก็จริงๆวันนี้เป็นการลงคลินิกครั้งที่ห้าของมาร์กแล้ว ครั้งที่หนึ่งถึงสี่เนี่ยจะเป็นคนไข้อีกคนนึงเป็นคนไข้คนแรก แต่ว่าพอดีว่าวันนี้ คนไข้เขาติดโทรมาเมื่อวานว่าภรรยาเขาติดโควิดทำให้วันนี้ไม่สามารถมาได้นักศึกษาคนหนึ่งเนี่ยมันจะมีคนไข้ได้แค่ในการควบคุมได้แค่สามคน แล้วคนไข้คนแรกเนี่ยก็คือคนไข้ที่มาขูดหินปูนไปแล้ว แต่อีกสองคนเนี่ยคนหนึ่งเขาปิดเบอร์ แต่คนหนึ่งเขา อยู่ต่างจังหวัด แล้วคราวนี้ก็เกิดปัญหาก็คือผมก็ไม่สามารถเบิกคนไข้ใหม่ด้วยได้ด้วยเพราะว่าผมมีคนไข้ในการดูแลอยู่สามคน การที่จะเบิกคนไข้ใหม่ได้ก็ต้องคืนสองคนนี้ไปก่อน มาก็เลยพยายาม คุยกับอาจารย์ว่าขอเบิกคนที่สี่มาใหม่ได้ไหม แล้วก็อีกสองคนเนี่ยผมจะไปคืนให้ภายในอาทิตย์นี้ ผมก็รับปากกับอาจารย์อาจารย์ก็เชื่อก็สุดท้ายก็ได้คนไข้คนนี้มาครับ ก็ไปไล่โทรในเหมือนเป็นคลังแบบคนไข้เขาจะเรียกว่า patient bank อะไรเงี้ย ผมก็โทรไปประมาณ เกือบยี่สิบเบอร์ก็ได้คนไข้คนนี้ที่ว่างมาวันนี้พอดี ปัญหาคนไข้ไม่มาเคยได้ยินจากรุ่นพี่มาหลายคนนะครับ ก็คือมันก็มันก็เกิดกับทุกคนน่ะไม่มีไม่มีทางที่คนไข้จะมาร้อยเปอร์เซ็นต์แบบตลอดเวลาก็เป็นไปไม่ได้ แต่ว่าเมื่อวานก็คือครั้งแรกที่คนไข้ไม่สะดวกจริงๆ ก็ผมก็เข้าใจได้ก็ พยายามหาคนไข้ใหม่เข้ามาเสริม แต่ว่า ผมดูเพื่อนๆอีกหลาย ๆ คนก็มีนะครับ ที่คนไข้มาสายตลอดไม่มาอันนี้ก็จริง ๆ ก็ต้องยอมรับว่าอยู่ที่ดวง แล้วก็ วิธีการพูดคุยกับคนไข้ด้วย ว่าเราจะสามารถพูดคุยโน้มน้าวให้คนไข้มาตามนัดได้มากแค่ไหน ส่วนวันนี้นะครับก็เป็น หนึ่งวันในชีวิตทันตแพทย์นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งวันที่บอกเล่าความรู้สึกได้หลายอารมณ์เหมือนกัน เพราะว่าตอนเช้าก็ยังแบบเออยังไม่เหนื่อยยังดีใจ happy ส่งแลบผ่านอยู่เลย แต่ว่าตอนตอนบ่ายก็คือต้องมานั่งเครียดกับว่าคนไข้จะมาไหมจะมาสายไหมแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นวันที่ผ่านไปด้วยดีครับ ถึงจะเหนื่อยมากๆก็ตามวันนี้เหนื่อยมากๆสำหรับน้องๆที่อยากจะเข้าคณะทันตแพทย์ก็แค่ ก็แค่สอบให้ติดครับ ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมาเลย เพราะว่าทุกอย่างก็คือฝีมืองานฝีมืองานแบบ ต่างๆ ที่เกี่ยวกับฟันเนี่ยมันสามารถฝึกกันได้ในคณะสำหรับน้องๆคนไหนที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย แล้วก็ ใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคณะทันตแพทย์มหิดลนะครับ ก็สามารถไปดูได้ที่เว็บไซต์ของคณะทันตแพทย์มหิดลครับ แล้วก็สุดท้ายฝากช่อง We Mahidol ด้วยนะครับ ไหนรีวิวรีวิวอาหารนะครับ
อืม
อร่อยเนาะ
ร้อน
พอเหอะ